แฟนผีว่าไง แมนยูกลืนน้ำลายกับลำรั้งคาเซมิโร่อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าอยู่ดีๆ ก็ฟอร์มดีขึ้นมาดื้อๆสำหรับคาเซมิโร่มิดฟิลด์เชิงรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าตัวต้องการอยู่ค้าแข้งไปจนแขวนสตั๊ดในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ขณะที่พลพรรคปีศาจแดงก็พร้อมสนองความต้องการของคาเซมิโร่ด้วยการเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณา โดยก่อนหน้านี้นะครับเขาถูกสื่อระบุว่าจะถูกแมนยูไนเต็ดโละทิ้ง เนื่องจากเริ่มมีสภาพร่างกายที่โรยลาแถมฟอร์มการเล่นตกไปอย่างชัดเจน อีกทั้งได้ค่าแรงสูงที่สุดคนหนึ่งในทีมสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ด้วย โดยมีรายงานว่ามิดฟิลด์บราซิเลียนอาจจะย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หรือในลีกของซาอุดิอาระเบียในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับและก็ดีจากสถานการณ์ล่าสุดคาเซมิโร่กลายเป็น key man ของรูเบน อาโมริม จากการโชว์ฟอร์มระดับท็อปอีกทั้งยังพังประตูสำคัญให้ทีมได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนพาปีศาจแดงเข้าชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกได้สำเร็จ แม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นไม่กี่เกมในช่วงต้นฤดูกาลก็ตาม ด้วยเหตุนี้ครับเดอะซันรายงานเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมว่าแมนยูเปลี่ยนแผนครั้งสำคัญกับการเลือกรั้งตัวคาเซมิโร่วัย 33 ปี ไว้กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า โดยหวังอาศัยประสบการณ์เพื่อต่อยอดสร้างทีมในอนาคต แถมคาเซมิโร่เองก็คิดที่จะรับใช้ปีศาจแดง ไปจนถึงเลิกเล่นเนื่องจากครอบครัวของเขาแฮปปี้กับการใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์ รายงานยังระบุอีกว่าคาเซมิโร่อาจอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปจนครบสัญญา ซึ่งเขาจะอยู่กับทีมจนถึงปี 2026 หรือจนกระทั่งแขวนสตั๊ด อโมริมครับได้ทำงานร่วมกับคาเซมิโร่มาโดยตลอด โดยกุนซือรายนี้ไม่เพียงแต่ยอมรับในความสามารถของกองกลางชาวบราซิเลียน แต่ยังรวมไปถึงอิทธิพลในห้องแต่งตัวด้วย ซึ่งประสบการณ์และความเป็นผู้นำของคาเซมิโร่ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยทีมปีศาจแดงอย่างมากสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับคาเซมิโร่ลงสนามรับใช้แมนยูไปทั้งสิ้น 39 นัด ยิงไป 5 ประตูรวมทุกรายการ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจแล้วกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ